ที่เห็นนี้คือศาลเจ้าพ่อพะวอ ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก เวลานักท่องเที่ยวผ่านไปผ่านมาก็จะมาแวะพักที่นี่ พักเที่ยวแล้วก็ดูชมวิวไหว้ศาลท่านเป็นการแสดงความเคารพ นี่ด้านหลังก็เป็นขุนเขาพะวอ เป็นยอดเขา นั่นแหละคือยอดเขา ยอดเขาพะวอ
คือตอนนี้ผมพา ทัวร์มาไหว้พระวออยู่ ทำพิธีเลยพี่
ดูใกล้ๆซูมดูใกล้ๆนี่ว่าเป็นยังไง ยอดเขา ของจริง ของจริงเป็นเช่นนี้ นี่ศาลเจ้าพ่อพะวอ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกัน